สองส่วนหนึ่งก็จะเป็นแผนของของการเกษตรสองก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งการเชื่อมโยงตอนนี้ผมจะดึงของเรื่องของการการเกษตรเข้ามานั่นนั่นก็คือการ แผนระดับที่สามคือยุทธศาสตร์เกษตรสหกรณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบ ปีนะครับก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับก็ทำให้ผู้ และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเขียนแผนเข้ามาก็คือเป็นเป้าหมายก็คือการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรและก็ผลิตภัณฑ์จากการเกษตรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับในส่วนของหลังจากที่ทางกสนะครับท่านได้นำเสนอเรื่องของการ อาจจะทำแผนและเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการวิเคราะห์พื้นที่เป็นการวิเคราะห์ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องของการเกษตรเรื่องของการเพิ่มมูลค่าแล้วนะครับก็จะมาสู่เรื่องของการเอาแผนมาปรับใช้นะครับการเอาแผนมาปรับใช้เนี่ยก็เราก็ได้รับเกียรติจากท่านเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจริงๆแล้วก็การขับเคลื่อนโครงการสำคัญเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานต่างๆโดย ยึดหลักก็คือแผนนะครับของจังหวัดที่มีการดำเนินการจัดทำแผนไปนะครับในส่วนของพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมีการ วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน พื้นฐานก็หลักๆเลยก็จะเป็นสินค้าเกษตรก็มีเรื่องของข้าวเนี่ยค่อนข้างจะมาก แปดแสนสี่หมื่น กว่าไร่ แปดแสนห้าหมื่น ไร่ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะเป็นสินค้า ที่ค่อนข้างจะเป็นการสร้าง พูดง่ายๆก็คือเป็นรายได้ของจังหวัดค่อนข้างจะมากพอสมควร นะครับหลังจากที่วิเคราะห์นะครับทางท่านเกษตรจังหวัดวิเคราะห์แล้วว่า โอเคละพื้นฐานก็คือเรื่องของการเกษตรแล้วก็ตอบโจทย์ก็คือแผนของ ตอบโจทย์แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ก็มาวิเคราะห์ในแต่ละอย่างก็คือ ก็ต้องมาวิเคราะห์สินค้านะครับท่านก็บอกว่าการวิเคราะห์สินค้าเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์คนแล้วก็เรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับสินค้าเนี่ยนะครับทางท่านก็บอกว่า จะมีอะไรล่ะที่มีความโดดเด่นนะครับมีความโดดเด่นในพื้นที่นะครับมีความเป็น สามารถเพิ่มมูลค่าได้และเป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะครับอันนี้ก็ และคนนะครับคนเองก็จะมีการวิเคราะห์บุคคลด้วย ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกษตรกร นะครับสำหรับ เรื่องของคนเนี่ยก็จะมีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรแล้วก็การให้องค์ความรู้กับในตัวบุคคลนะครับโดยการ พยายามพัฒนาเรื่องของทักษะการสื่อสารเรื่องของการมีจิตวิญญาณในการส่งเสริมนะครับ เรื่องของการทำงานภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ อันนี้เป็นเทคนิควิธีการนะครับที่ที่จะต้องพัฒนาคนนะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องของพื้นที่นะครับ การจัดการดินน้ำนะครับแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับ ซึ่งในวิธีการนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มมูลค่าและอัตลักษณ์ของสินค้าเนี่ยก็ จากที่ได้รับข้อมูลเมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสินค้าเฉพาะถิ่นที่มีความจำเพาะเจาะจงนะครับ และโดยเฉพาะนะสินค้านะครับ ที่ท่านได้นำเสนอเมื่อวานนี้ก็เป็นฝรั่งแดงอยุธยา นะครับในในในส่วนของข้าวก็จะมีข้าวอยุธยา ซึ่งใช้ข้าวกขสี่สิบสามนะครับมาทำเป็นแบรนด์นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าอัตลักษณ์นะครับ ในส่วนที่พื้นที่ที่มีสินค้าชนิดนั้นอยู่นะครับสำหรับคนเนี่ยก็นอกจากจะมีการอบรมให้ความรู้มีการเพิ่มทักษะอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีการสร้างเรียกว่า Smart Farmer แล้วก็ Young Smart Farmer นะเพื่อรองรับนะครับเรื่องของการตอบโจทย์แผนนะครับที่มีการอยากจะเพิ่มมูลค่าได้ยังไง เรื่องของสินค้าคนต้องมีความสามารถยังไงนะครับต้องมีทักษะอะไรบ้างทั้งทั้งคนที่ส่งเสริมและคนที่นำไปปฏิบัตินะครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการดินน้ำอันนี้ก็ให้มันสอดคล้องกับสินค้าต่างๆ เหล่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อสรุปเบื้องต้นนะครับ เรื่องของการสรุปบทเรียนเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่นะครับ และโครงการสามหันของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ อันนี้ผมพยายามทำเป็น โฟลว์มาจากต้นแผนจนถึงได้สินค้าโดย โดยยกตัวอย่างสินค้าสองชนิดนั่นก็คือเรื่องของฝรั่งแดงอยุธยาแล้วก็ข้าว อยุธยานะครับ ก็อันนี้เป็น ข้อสรุปนะครับเบื้องต้นนะรายละเอียดอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ผมตัวแทนในกลุ่มห้าก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณกลุ่มห้ามากเลยนะคะ ค่ะก็ วันนี้นะคะเรายังมีเวลาเหลือเยอะนะคะก็อาจจะอาจได้แนะนำตัวเยอะหน่อยนะคะค่ะเมื่อวานเราแนะนำตัวกันถึงลำดับที่เท่าไหร่แล้วคะ สี่สิบมีมีใครยังไม่ได้แนะนำตัวในหนึ่งถึงสี่สิบไหมคะ ไม่บอกไม่บอก <laughs> มีไม่บอกค่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะก็ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นการแออัดที่ด้านหน้านะคะขอเชิญลำดับที่สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบก่อนนะคะสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบนะคะขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ อ่ะเรียนเชิญเลยค่ะสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบค่ะ <laughs> อ้าวทำไมอยู่ข้างหลังหมดเลยอ่ะ แนะนำตัวเองค่ะแนะนำตัวแนะนำตัวกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้า ใช่ค่ะเขาอยู่ข้างหลังกันหมดเลย <laughs> เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ สี่สิบเอ็ด ด้านนี้เลยนะคะ สี่สิบเอ็ด ด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ <laughs> อ่า เรียงเรียงลำดับความสวยความหล่อ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว เอ่อ ขึ้นมาตรงด้านหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วเดินสามารถเดินกลับเข้าที่ได้เลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ อ่ะ สี่สิบเอ็ด ไปไหนอ่ะ อ๋อ ตอนไหนล่ะเนี่ย <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสิริวัลแดงภักดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอ๋ค่ะ ก็ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษนะคะ ก็ปฏิบัติงานเอ่อเกี่ยวกับการตรวจวิเคราะห์ดินนะคะ เพื่อการเกษตร แล้วก็เอ่อห้องปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่กลุ่มวิเคราะห์ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหกจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ท่านใดได้ไปไปเที่ยวนะคะ หรือได้ผ่านไปก็แวะแอวหากันได้นะเจ้า
สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรกิจจาภินันท์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับ อยู่ศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินโครงการหลวงนะครับ ลักษณะงานก็พัฒนาที่ดินทั่วไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะทำงานอยู่บนดอยครับ พื้นที่โครงการหลวงครับ สามสิบเก้า ศูนย์ หก จังหวัดภาคเหนือครับ ถ้าใครไปเที่ยวโครงการหลวงก็แนะนำนะครับ โทรหาได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ มาริกาแก้วปิยทรัพย์ค่ะ จากสถานีพัฒนาที่ดินน่านนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการค่ะ ก็ภารกิจของกรมพัฒนาที่ดินในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินนะคะ ก็ทำในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินค่ะ แจกปอเทืองนะคะ น้ำหมักนะคะ ส่งเสริมเกษตรกรในการทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็งานหลักของเราในเขตทางจังหวัดน่านภาคเหนือตอนบนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของงานอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะ ที่ทุกท่านจะเห็นเป็นแนวคอนทัวร์คันดินนะคะ ค่ะ ก็แวะเวียนผ่านไปจังหวัดน่านก็ กิ้งก้างหากันได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ เป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการอยู่ที่สถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายนะคะ เหนือสุดในสยามมีอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เจอเจอน้องเป็นคนเชียงรายเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำงานอยู่ที่เชียงรายนะคะ ในส่วนการปฏิบัติงานของ พัฒนาที่ดินก็เหมือนน้องเมื่อกี้เลยนะคะ อยู่สถานีก็เป็นงาน สนับสนุนปัจจัยการผลิตแล้วก็งานวิชาการนะคะ ก็ถ้าแวะเวียนไปที่เชียงรายใครไปแอวเจียงไฮ้ก็แวะหาได้นะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์อนากาศนะครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับ อยู่ ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษนะครับ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตแปดนะครับ หน้าที่ก็คล้ายๆกับ คนก่อนหน้าที่ถามมา แล้วนะครับ ผมก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนนะ หน่วยสนับสนุนของผมก็จะมีอยู่ จังหวัดที่รับผิดชอบก็จะมีพิจิตร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แล้วก็เลยนะครับ แล้วก็สนับสนุนด้านวิชาการให้กับ เจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดิน ในแต่ละ จังหวัดนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ออกแบบงานจัดระบบล่วงหน้าก็คือ ทำเส้น contour ทำขุดโคกหนองนาโมเดล ขุดสระอะไรอย่างนี้นะครับ ออกแบบไปให้ น้องๆสพดเป็นคนดำเนินการนะครับ ใครผ่านมาผ่านไปก็แวะ กิ้งกลางหากันได้นะครับ ที่พิษโลกนะครับ ตั้งด่านอยู่แถวนั้นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนะคะ สุนิสาบุญบลาค่ะ ตำแหน่งคือนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการนะคะ สังกัดสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตแปดจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลักษณะงานก็จะเหมือนพี่เอกเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะคือ วิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบูค่ะนางสาวบูรณาวงศารามตำแหน่งนักวิชาการ เกษตรชำนาญการนะคะสังกัดสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบจังหวัดราชบุรีค่ะดูแลพื้นที่รับผิดชอบหกจังหวัดก็คือกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร เพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะพี่ๆท่านใดแวะผ่านไปก็อย่าลืมแจ้งขอเข้าพื้นที่ได้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ วิลาสินีสุทธิค่ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการอาวุโส หรือว่าอีกตำแหน่งก็หัวหน้าฝ่ายบริหาร สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบราชบุรีค่ะ ก็จะดำเนินการเกี่ยวกับพวกจัดซื้อจัดจ้างอะค่ะ เบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงาน แล้วก็อาจจะเป็นผู้ช่วยผอนิดหน่อยค่ะ ค่ะ หากใครผ่านไปก็ โทรหาหญิงหรือน้องบูค่ะ เราอยู่ที่เดียวกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวันชัยสุภาพครับ จากสถานีเออตำแหน่งตำแหน่งก่อนนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ครั้งแรกครับ ก็ แหลงใต้เลย ครับตำแหน่งก็เจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโสนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับ แต่ว่า เอ่อเมื่อก่อนนี้ทำงานเหมือนน้องหญิงนะครับ จะทำเรื่องเอ่อ จี เอฟ เค ที บี แล้วก็ อี จี พี ครับ ลูกบอลไกลๆรู้จักบ้างนะครับ ที่ว่าตอนเอ่อตอนหลังเมื่อก่อนเป็นขนมชั้นตอนนี้เป็นลูกบอลเลยครับ <laughs> นะครับ แล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับได้ ทำการเปลี่ยนสายงานนะครับเป็นเจ้าพนักงานการเกษตรก็รับผิดชอบในส่วนของงานพัฒนาที่ดิน ก็รู้อยู่นะครับงานพัฒนาที่ดินก็คือต้องพัฒนาที่ดินให้ดีขึ้นนะครับ โดยการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตผมจะเน้นในเรื่องของการ เราไปกำหนดราคาผลผลิตไม่ได้เรื่องค่าใช้จ่ายแต่ผมจะไปเน้นเรื่อง เราจะต้องทำปุ๋ยหมักใช้ใน ในในสวนนะครับทำยังไงก็ได้ให้ลด เท่าที่ลดได้ที่สุดแล้วก็ ประหยัด หักค่าใช้จ่ายแล้วมันจะเหลือต้นทุนนะ นะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ว่าเราจะเน้นนะครับเป็นการตั้งวิสาหกิจชุมชนเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับเชื่อหรือไม่นะครับ สวนยางนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสองกิโลต่อไร่นะครับต่อปีนะครับมีนะครับที่กระบี่ครับมีมีให้ดูงานด้วยนะครับ
สองกิโล สองกิโลต่อไร่
ใช่ครับปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับ
ทำจากอะไรนะ
ครับถ้าถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับผมอยู่ที่กระบี่ครับต้องต้องเที่ยวทะเลครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทำจากอะไร เอาอะไรมาทำ
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรมาทำปุ๋ย
ธนิสาสวนจันทร์ค่ะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการ จากสถานีพัฒนาที่ดินนราธิวาส
ไม่ติดเนี่ย ติดติด
เอาเอาอะไรมาทำ
นะคะ ภารกิจงานก็เหมือนกับพี่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ในกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
ครับ ได้ครับ
แต่แนะนำนิดนึงว่านราธิวาสน่าอยู่นะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดใครไปเที่ยวนะคะก็จะมีร่อนทอง
เอาเอาอะไรมาทำปุ๋ยอินทรีย์
มีล่องแก่งนะคะมีหลายอย่าง
เนี่ยพวกเศษวัสดุ
ก็
หนึ่งก็คือ
มีระเบิด
ไอ้ตลาดปาล์ม
นะคะ ก็
เสร็จ
เราไม่ใช่เป้าหมายเนาะ ก็อยู่สบายค่ะไม่ได้ลำบากอากาศดีนะคะอากาศเย็นนะคะ
พอตลาดปาล์มเสร็จเรามากองไว้ที่ใต้ต้นปาล์ม เสร็จแล้วก็เอาไอ้วัสดุก็คือ
ก็ยังไงถ้าเกิดใครไปเที่ยวก็เชิญนะคะ ติดต่อไปได้ค่ะ
พวกไอ้
ต่างๆ
ไอ้เนี่ยนะ เขาเรียกว่า
อยู่ในใน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่ไก่
อินทรีย์
บุญมาศสิริค่ะนะคะ
แกลบ
ชื่อเล่นชื่อโอค่ะอยู่ส่วนกลางค่ะ
ขี้ไก่แกลบ แล้วก็มาหมัก
เป็นนักวิชาการประมง
เสร็จ พอหมักเสร็จ
ชำนาญการพิเศษค่ะเป็นตอนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มกำหนดมาตรการด้านการประมงนะคะ
แล้วก็เรากองไว้ก่อน กองไว้ใต้ต้นปาล์ม
ก็ทำงานเกี่ยวกับ
ติดฝุ่นอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องติด
กำหนดมาตรการต่างๆภายใต้พระราชกำหนดการประมงค่ะ
เล่นตัวนี้เรา ไปเข้ากระบวนการทำคุณภาพสูง
แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอะนะคะ ก็ถ้าใครไปเดินตลาดนัดกรมประมงก็
เข้า โรง จะเน้นลดต้นทุน
แวะมาทักทายได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งการวิบูลย์พันธ์หรือสั้นๆกิ่งนะคะ ก็ใน ในรายชื่อสังกัดสำนักงานประมงจังหวัดนครนายกนะคะ แต่ว่าตอนนี้คืออยู่ที่สงขลาแล้วค่ะ อยู่สังกัดอำเภอเมืองสงขลาเป็นเจ้าพนักงานประมงอาวุโสนะคะ ก็สงขลาก็มีเรื่องเด่นเรื่องดังฮอตตอนนี้ทั้งประเทศ ถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบว่าอะไรที่อยู่ เหนือกฎหมายอยู่นะคะ แต่ก็สิ่งดีๆของเราก็มีนะคะ นางเงือกสมิลานะคะเกาะหนูเกาะแมวก็เชิญไปเที่ยวได้นะคะ
อะไรเหนือกฎหมาย
ขอบคุณค่ะ
อะไรเหนือกฎหมายนะ
ไม่รู้ว่า
ครับสวัสดีครับชื่ออดิเรกเอกเพชรนะครับลำดับที่ห้าสิบสี่นะครับชื่อเล่นชื่อดำนะครับ มาจากสำนักงานประมงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อ่าเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานประมงอาวุโสนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับด้านการบริหารจัดการด้านการประมงนะครับ แล้วก็ ควบคุมการทำประมงในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วก็จัดตั้งกลุ่มองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นในพื้นที่นะครับก็ยินดีนะครับที่ได้มาพบกับเพื่อนๆนบกหนึ่งหนึ่งศูนย์ทุกท่านนะครับ หากโอกาสต่อไปพวกเราได้เจอกันอีกหรือมีกิจกรรมสังสรรค์นะครับผมก็ยินดีจะเข้าร่วมและก็ร่วมงานกับทุกท่านนะครับด้วยความยินดีครับผมขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีครับผมลำดับที่ห้าสิบห้านะครับ วิชยุทธแก้วฟองคำนะครับ ชื่อเล่นใหญ่นะครับ ตำแหน่ง นักวิชาการประมงชำนาญการนะครับก็ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดตากนะครับ ที่สำนักงานประมงจังหวัดตากกลุ่มของผมก็จะ เป็นกลุ่มที่พัฒนาและส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็โครงการพระราชดำรินะครับ อย่างที่ตากก็ โรงเรียนบนดอยก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแห่งนะครับ ก็รองจากจังหวัดเชียงใหม่ <laughs> ก็ส่วนใหญ่จะขึ้นดอยครับขึ้นดอยแล้วก็ส่งเสริมอาชีพทั่วไปแล้วก็พวกขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ ก็ผมก็พื้นเพคนเชียงรายครับ ก็ ตะกี้ก็เจอพี่ๆคนเชียงรายด้วยกันนะ <laughs> ก็อยู่ที่ตากมานานแล้วครับก็ใครแวะเวียนมาก็มาเที่ยวได้ครับส่วนใหญ่ที่ตากก็จะเป็นดอยเยอะครับภูเขา <laughs> ใครอยากจะขึ้นดอยก็ไปที่ตากได้ครับก็ก็จะมีแต่ว่าก็มีแหล่ง เศรษฐกิจก็ที่แม่สอดนะครับ ที่แม่สอดนี่ก็ คนก็จะไปกันเยอะครับ ชอบจะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นกัน <laughs> แล้วก็จะมีน้ำตกทีลอซูครับแล้วก็มีเขื่อนภูมิพลนะครับก็ถ้าใครแวะเวียนมาก็เชิญได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสายรุ้งเวียงศรีมานะคะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ค่ะ จากกรมประมงนะคะ อยู่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ทำงานเกี่ยวกับวิเคราะห์ออกแบบ แล้วก็พัฒนาระบบสารสนเทศค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนาทีใจชอบครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ มาจากสมุทรสาครครับเป็นประมงอำเภอ เมืองสมุทรสาครครับ งานจะเป็นหน้าที่แบกภาระจากกลุ่มต่างๆ จาก กลุ่มกำหนดมาตรการอะไรพวกนี้จะ โยนภาระให้ประมงอำเภอ งานค่อนข้างจะเยอะครับ คือทะเลเนี่ย จะมีทั้งเรือประมงพาณิชย์เรือประมงพื้นบ้าน เอ่อ ชายฝั่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง แล้วก็น้ำจืด ภาระเยอะกว่าอำเภอที่อยู่น้ำจืด หน่อยนึง คือเป็นที่พึ่งชาวบ้านนะครับ ปลาตายน้ำเสียก็ เรียกหาประมงอำเภอ ครับทั้งนั้นที่ประมงอำเภอก็ไม่ค่อยอยู่ ครับ อ๋อออกพื้นที่อื่นครับ ก็ ผ่านไปผ่านมาที่สมุทรสาคร ไม่ต้องแวะนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สุจนีพรโสพินนะคะ ตำแหน่ง นักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดแพร่ นะคะ พื้นที่การดำเนินงานก็จะเป็น ตามโครงสร้างนะคะ ดูแลจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน แล้วก็บางกิจกรรมในจังหวัดลำปาง นะคะ ในส่วนของเนื้องานเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อย นะคะ หลายๆท่านคงเข้าร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำของกรมประมง แต่ว่าทาง แพร่เนี่ยจะรับผิดชอบในส่วนของน้ำจืด นะคะ กิจ เอ่อ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางศูนย์แพร่ดำเนินการก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพนะคะ กิจกรรมสนับสนุนเกษตรกรในเรื่องของการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อจำหน่ายในงานเงินทุนหมุนเวียนในราคาถูกกว่าฟาร์มเอกชนทั่วไป นะคะ เบื้องต้นก็แนะนำตัว เอ่อ ชื่อเล่นชื่อพี่แจงนะคะ ใน ในรุ่นนี้มีแจงหลายคนนะคะ <laughs> เรียกแจงผิดก็จะหันนะคะ อย่างพอดอก็มีสองแจง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมพิษแย้มเกษมนะคะ ชื่อเล่นชื่อฉุยค่ะ แต่ถ้าเรียกยากเรียกพี่พิษก็ได้ค่ะ ก็ตำแหน่งนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ แล้วก็ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งชุมพรค่ะ เราก็อยู่กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง หน้าที่หลักๆของศูนย์ก็คือเราก็มีเป็นศูนย์วิจัยเนาะค่ะ ก็ทำงานวิจัยทั้งวิจัยเพื่อพัฒนาเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ แล้วก็วิจัย เพื่อจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ ก็ จะผลิต สัตว์น้ำเพื่อปล่อยธรรมชาติ แล้วก็ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำใหม่ๆเพื่อเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จำหน่ายให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอีกภารกิจหนึ่งก็คือตรวจรับรองมาตรฐานฟาร์มค่ะเราก็จะมีหน้าที่ตรวจรับรองมาตรฐานฟาร์มฟาร์มกุ้งเป็นหลักส่วนใหญ่นะคะก็มีปลากระพงนิดหน่อยมีหอยนิดหน่อยแล้วก็มีฟาร์มเพรียงค่ะฟาร์มเพรียงทราย บางท่านอาจจะไม่รู้จักเพรียงทรายก็เป็นอาหารของพ่อแม่พันธุ์กุ้งนะคะกุ้งขาว
เพียงทรายเหรออืม
ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหน่วยที่บริการการตรวจโรคสัตว์น้ำค่ะก็ตรวจได้ทั้งสัตว์น้ำชายฝั่งแล้วก็สัตว์น้ำจืดนะคะเพราะตัวเองก็เคยอยู่คลองน้ำจืดก็ก็ทำได้แล้วก็ บริการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำก็อย่างที่คุณพี่เมื่อกี้บอกว่าเขาเป็นประมงอำเภอก็แจ้งก็แจ้งประมงอำเภอแต่ประมงอำเภอก็จะแจ้งศูนย์ค่ะแล้วศูนย์ก็ต้องไปทำก็จะโดนเรียกค่าเสียหายเพราะฉะนั้นเราเวลาน้ำเสีย น้ำเสียปลาตายศูนย์ก็จะต้องออกไปแล้วก็ทำรายงานเพื่อที่จะส่งให้ประมงอำเภอรายงานนายอำเภอรายงานผู้ว่าค่ะค่ะก็งานที่รับผิดชอบก็ประมาณนี้ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสุดท้ายครับ ชื่อวิทยาประเสริฐสังนะครับ ชื่อเล่นชื่อวิทย์นะครับตำแหน่งก็ประมงอำเภอนะครับอยู่หนองบัวลำพูนะครับ ก็ตามธรรมเนียม สุดท้ายนะครับทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็ก็คือภารกิจของกรมประมงเรานะครับแต่ว่า ทุกอย่างนะครับงานทุกอย่างของกรมประมงเนี้ยจะจบที่ประมงอำเภอครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนะครับ แล้วก็ ในตำแหน่งประมงอำเภอนี้ก็จะทำตั้งแต่ พานโรงยันผู้บริหารนะครับทุกอย่างจบอยู่ในคนคนเดียวกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะไปกับภารกิจของกระทรวงเกษตรเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตร ปศุสัตว์นะครับพอด นะครับแล้วก็ ชลประทานนะครับที่มีพื้นงานในพื้นที่สหกรณ์นะครับเราก็จะทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับซึ่ง กรมประมงเรานี้มีคนน้อยนะครับก็คือ บางอำเภอรับผิดชอบสองอำเภอสามอำเภอนะครับก็เราก็จะทำงานบูรณาการกับหน่วยงานอื่นครับครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณพี่ๆมากเลยนะคะวันนี้อ๋อตอนตอนแรกนึกว่าจะได้เพิ่มแต่ดูจากเวลาเราอาจจะยังไม่ได้นะคะอาจจะได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะท่านวิทยท่านวิทยากรของเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะแต่ระหว่างนี้นะคะให้ท่านเอ่อได้พักผ่อน แล้วก็ได้เตรียมสไลด์ได้เตรียมเอกสารสัก
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ